ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับนี่เจ้าเฮ็ดหยังไม่ใช่พรทิพย์มื้อนี้
จะทอดมะเขือคือกันจ้ะค่ะ
ทอดมะเขือเพื่อพระสงฆ์นะครับนี่
จิ้มกับน้ำพริกกะปินะเจ้าค่ะ
จิ้มกับน้ำพริกกะปิ
เลย
ทางโน้นทอดไข่ทางนี้ทอดมะเขือนะครับลงมองได้กันอยู่บลบานนี้
โดย
เด้อนะครับเมนูชนกันนะครับนี่แม่ชีบอกว่าอย่าลืมกดหัวใจให้ด้วยนะครับ
สาธุ
จะได้มีกำลังใจในการทำอาหารถวายพระนะครับนี่ คอมเมนต์เยอะๆนะครับนี่แซ่บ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 เลยนะครับ
อาจารย์ไปจันทร์อยู่บ่เจ้าค่ะ
จะว่าว่านี่แล้ว
ไปในเด้อเจ้าค่ะไม่ที่ก็ไปบ่หลายเด้อ
แต่ว่าขันไปแล้วไผสิถ่ายภาพอยู่วัดว่าซั่นยังหมู่ก็บ่อยู่ได้ตอนนี้
เยอะ
พระปิยสนก็บ่อยู่
แม่น
นะครับเนื่องจากคนหน้าตาดีมีคนเดียวนะครับมันก็เลยลำบากนะครับนี่ <laughs> โอ้ยไปทางอื่นกันดอกพ่อ <laughs> โอ้ยอยากแยกร่างได้เด้เนาะ นะครับ ถ้าจะไปจันทบุรีก็กลัวไม่มีคนมาถ่ายภาพที่โรงครัวนะครับเนี่ย โดนเติบอยู่เด้นี่วันที่ยี่สิบจนฮอด วันที่สามสิบกลับมาฮอดกับวันที่หนึ่งพุ่นละมั้ง
เพื่อนเพื่อนจะเรียนพาเตียหวานงานมันต้องมี
เด้อนะครับนี่
ตอนนครปฐม เออลืม ตอนนครปฐม
นครปฐมเดือนมิถุนายน ใกล้ๆจะเข้าพรรษานะครับนครปฐมว้ายนะครับ <laughs> เห็นแล้วหวั่นใจคุณแม่สำเลยนะครับนี่ นะครับทอดไข่ถวายพระนะครับ พระเกือบร้อยกว่ารูปนะครับร้อยต้นๆนะครับส่วนแม่ขาวแม่ชี ประมาณสามสิบกว่ากว่านะครับเกือบถึงสี่สิบชีวิตด้วยกันนะครับนี่ นะครับแม่ชีบอกว่ากดหัวใจนะครับเวลามาดูวิดีโอแล้วกดหัวใจให้ด้วยนะครับจะได้เป็นกำลังใจนะครับนี่โอ้ย หวั่นใจเลยนะครับนี่ นู่นนะครับ ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับโยมพี่สาวของพระครูสุนทรสุตตานุกูลนะครับนี่ รองเจ้าวาดวัดบ้านเก่าบ่อนะครับ ทอดไข่มาแต่อายุเจ็ดขวบนะครับ
สิบสี่ค่ะ
เอา ตั้งแต่อายุสิบสี่นะครับนี่
เทพค่ะ
นะครับ
เลี้ยงเด็กอยู่กรุงเทพ
เลี้ยงเด็กเลี้ยงเด็กอยู่กรุงเทพเอาปูเพิ่นกัดใหญ่อยู่กรุงเทพบ่ปูเพิ่น
บ่เด้ แต่หน่อยบ่ได้เลี้ยงน้องเด้
หือ บ่ได้เลี้ยงน้องเด้ติ
แม่นแต่ว่าส่งเงินให้แค่นั้นค่ะ
เอาส่งเงินมาเลี้ยง นึกว่าทอดไข่เลี้ยงน้องนะครับ
เอาไข่เลี้ยงเด็กอยู่กรุงเทพค่ะ
นะครับ ไปเปิดร้านอาหารที่กรุงเทพนะครับจนรวยแล้วก็กลับมานะครับเนี่ย
สาธุอย่างนี้เยอะ
โน่นนะครับนี่โอ้ หวั่นใจนำไปทางอื่นดอกย่านจะเฮ็ด <laughs> ความ ย่านจะเฮ็ดความนะ
ฟันเลยค่ะ
น้ำพริกกะปิบ่นี่
แม่น
นะครับน้ำพริกกะปิสูตรแม่ชีประยงนะครับนี่ ส่งเข้าประกวดนะครับนี่
รุ่นนี้ตำไม่ไหวต้องสั่ง
โอ้ยอย่าลืมกดหัวใจให้แม่ชีด้วยนะครับ นี่จะได้มีกำลังใจนะครับ ฝากบอกมานะครับ นะครับ วันนี้เจอมุกแปลกๆนะครับนี่